ดีครับ
วันนี้เรามาโชว์ ขับรถอะไรคะนี่พี่เต้รถอะไรครับลูกรถไฟฟ้าเหรอลูกจักรยานไฟฟ้า
ครับ
โอเคสามพี่น้อง6 ขวบ7 ขวบกับ9 ขวบนะคะอ่ะไปกันเลย เอาพี่เต้10 ขวบละอ่ะไปเลยค่ะ อาแต้มฟันหล่อมาเลยค่ะ
อันนี้อยู่ป .4
อ๋อคนไหนอยู่ป.4อ๋อพี่เต้ป.4แล้วเอามาเลยจ้า
อยู่บนอีสาน
เออ
อยู่บนอีสาน
เออ มาเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปดูวัวกันนะคะ มาเลยมาเลย
ได้
<laughs>
เลยไปเลย
ไม่ได้พกมาแล้ว ระวังรถด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่าย รูปพี่วัวอยู่ในคอกกันนะคะไปให้ย่ากันดีกว่า <laughs> เออไปขี่วัวกันโอ้ใครกล้าขี่วัว <laughs>